ทรงอย่างนี้กี่กระดานก็ผ่านได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกแมตช์หนึ่งนะครับวันนี้หัวหน้าสาวนะครับมาอีกแล้ว กระดานที่หนึ่ง วันนี้ต่อสู้กับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ผลจะลงเอยอย่างไรฝีมือของหัวหน้าสาวยัง เหมือนเดิมไหมครับ ยังแกร่งเหมือนเดิมไหม ก็รู้สึกนานแล้วที่ห่างหายไปจาก การเล่นหมากฮอสนะครับ มาคราวนี้ท่านจะทำอย่างไร จะมีผลงานดีเด่น เหมือนที่เคยเป็นไหมครับ โอ้โหมีการ แลก แลกให้พังทลายเลยครับ เพื่อเกมจะได้ กว้างขึ้นนะครับ กันเทพโอ้กันเทพพลาดแล้วอย่างนี้ครับถือว่าพลาดนะครับ โยนให้กินแล้วโยนให้กินกินสามคืนนะครับได้เปรียบหมากทันที เรียบร้อยนะคันเทพยอมแล้วครับ หัวหน้าสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง กระดานสุดท้าย วันนี้เล่นเพียงสองกระดานนะครับใช้เวลาสั้นๆหัวหน้าไม่มีเวลา กระดานที่หนึ่งผ่านไปรู้สึกว่าไม่ยากเท่าไหร่นักนะฮะเนื่องจากฝีมือของหัวหน้าสาวยังเยี่ยมอยู่นะครับ มาดูกระดานที่สองจะเป็นอย่างไร จะง่ายเหมือนกระดานที่หนึ่งไหม โอ้แหลกแล้วนะครับ โอ้ครับลุยเลยนะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าก็คงจะ สามารถแก้สถานการณ์ได้นะครับ
Hmm.
คิดยาว ไปแล้วครับ ขันเทพตัดสินใจฆ่า นะครับแลกกินสอง นี่ครับ คราวนี้ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจะถูกขั้นเทพกินฟรี ถูกแล้วครับกินฟรีแล้วยังไงก็ตามนะครับ เข้าฮอตสองตัวไว้ก่อน นี่ครับเข้าฮอตสองตัวไว้ อืมครับก็ ยากแล้วคราวนี้สำหรับขั้นเทพนะครับหมดที่ไปแล้ว สุดท้ายก็มากินนะครับจบแล้วสำหรับอย่างนี้นะครับ นี่ครับเล่นอย่างนี้ ผ่านได้ตลอดนะครับ จบแล้วครับจบเกม หัวหน้าสาวชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ